สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับโอ้มาเจอไก่หมุนอิสลามนะครับ เป็นเป็ดหมุนไก่หมุนนะฮะอบทรงเครื่องนะครับน้องนู อันนี น้องนู นูนอันอันนีสาขาสองนะครับน้ำจิ้มรสเด็ดนะฮะนี่เบอร์โทรเรียบร้อยนะครับ โอ้โหเป็นน่าจะเป็นของอิสลามนะฮะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาย่างแบบไหนกันฮะ โอ้วันนี้ควันขโมงเลย
ให้ผู้หญิงเข้ามา มาในอิสลาม
อ๋อครับครับของอิสลามนะฮะ ไม่เป็นไรครับโอ้มีทั้งเป็ดนะฮะมีทั้งเป็ดทั้งอ่า ทั้งไก่เลยนะฮะ
ครับเป็นไก่
เป็ดนี่จะอยู่ตรงกลางนะครับ
ครับ
อันนี้เขาย่างด้วยเตาถ่านนะครับสวัสดีครับ
ไก่ตาครับ
เขาเรียกอิสลามเขาเรียกว่ากะหรืออะไรนะฮะ
กะกะ
กะใช่ไหมครับ กะอะไรเอ่ย นู
กะนุชไอ้นี่
นูนูอะ นูอันนีนะ
ครับ
คนนี้เลยนะครับ
หน้าตัวเล็ก
อ๋อนูอันนีคือลูกลูกสาวนะนูอันนีคือลูกสาวอ่ะนะอันนี้เป็นเจ้าของร้านในร้านนี่ร้านอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อร้านอยู่ตรงนี้นะครับ ขายผัดไทยหอยทอดด้วยกาแฟโบราณด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ทำมานานยังครับเนี่ย
ทำมาสิบกว่าปีแล้วแต่ว่ามาเปิดเปิดที่สาขาหนึ่งนู่นปีสองปีแล้ว
สิบกว่าปี สาขาหนึ่งอยู่ไหนครับ
อยู่ที่สี่แยกครับ
สี่แยกอาปฐมพร
ครับขับเลยทางกดก๋วยเตี๋ยวท้าพิสูจน์นะ
แยกปฐมพร อ๋อเลยเดี๋ยวท้าพิสูจน์ไป
ก่อนถึงก่อนถึง ก่อน
ก่อนถึงท้าพิสูจน์ก่อนขึ้นสะพาน
ครับจะมีป้ายติดไว้อยู่
อ๋อจะมีป้ายติดไว้อยู่นะฮะ
ครับ
ก็ชื่อร้านเหมือนกันเหรอน้องนู
ใช่ครับสาขาหนึ่ง
นูไอนีนูไอนี
อันนู้นสาขาหนึ่งนี่สาขาสอง
สาขาหนึ่งสาขาหนึ่งครับ โอ้ยนี่ครับย่างกันแบบสดๆย่างโชว์หน้าข้างถนนเลยนะครับนี่ครับถนนรถวิ่งไปมาแบบนี้ก็มองเห็นได้เลยนะครับ แบบนี้นะฮะอยู่บนถนนสาย
ชุมพร
ชุมพรไปอ่า
ถ้าแทรกไปหลังสวนไปนั้นอ้อม
อันนี้เข้าเข้าไปเข้าไปชุมพรด้านนี้นะครับแล้วก็จะไปแยกปฐมพรด้านนี้นะครับ
ครับครับ
อ่าหันหน้าไปด้านด้านปฐมพรอยู่ด้านซ้ายมือนะครับจะเห็นนะครับอันนี้ใช้ไก่อะไรครับไก่ไก่เนื้อไก่บ้านเอ่ย
ไก่เนื้อครับ
ใช้ไก่เนื้อนะครับ
ไก่สดทุกวันเลยครับ
ไก่สดนะฮะสดทุกวันเลย แล้วแล้วเป็ดนะครับเป็ดเป็ดเป็ดซีพีหรือเปล่าเป็ดแบบไหนเอ่ย
เป็ดเป็ดก็เป็ดเป็ดมาของซีพีเป็ด
อ๋อเป็ดซีพีนะ
ครับ
อ๋ อย่างแบบนี้นะครับเหมือนกับอบเป็นในตัวเลยนะฮะโอ้โหใช้เวลาย่างนานไหมครับเนี่ย
ครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงสุกเหรอ
ปิดฝา
อ๋ออันนี้อันนี้เขาจะมีการอบด้วยนะฮะอ๋ออันนี้คือเปิดเปิดทาน้ำจิ้ม
ครับอบอบปิดฝา น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนี้น้ำจิ้มอะไรเอ่ยสูตรไหนเอ่ย
ไม่อันนี้เครื่องมันแบบว่าเราหมักเสร็จแล้วพอมันจะสุกทาซ้ำอีกทีนึงให้มันซึมกัน
หมักเสร็จแล้ว อ๋อครับผมน้ำน้ำน้ำนี่มันรสชาติออกหวานหวานหรือจืดๆครับ
ออกหวานหวานนิด
ออกแนวหวานหวานนะ
ครับ
หวานหวานเค็มๆนะฮะแล้วมันจะมีสีสันที่ว่าออกสีแดงด้วย
บอกเครื่องทั้งหมดมันสิบเอ็ดอย่างอ่ะ
เครื่องปรุงสิบอย่างเลย
ครับ
สูตรของเขาเลย
ผัก รากผักชีกระเทียม
อ๋อ
รสฝาเขียว แล้วก็กระเทียมเล็กไม่ใช่กระเทียมใหญ่ใช้กระเทียมเล็กมันจะได้รสชาติกว่า
อืมอ๋อใช้กระเทียมเล็กนะกลีบเล็กได้รสชาติได้ได้มันจะฉุนกว่าหอมกว่านะครับ
ครับครับ หอมกว่า
โอ้ผมชอบมากเลยครับสำหรับเป็ดนะครับดูครับเป็ด ทั้งอ๋อเขาย่างทั้งหัวเลยนะ
ครับย่างทั้งหัวเลย
ย่างทั้งหัวเลยแล้วเครื่องในเอาออกไป
ก็พอบอกพอเราเสียบไม้มัน
อ๋อ อ๋อเสียบเสียบเหล็กนะ
จะเละ แต่ถ้าเขาสั่งไว้อะไรอย่างนี้เราก็ทำให้เขาเก็บไว้ให้เลือด เครื่องในอะไรเก็บไว้ต่างหาก
อ๋อ แล้วทีนี้ขอทราบราคานิดนึงนะครับเอ่อสำหรับไก่นี่ครับขายสนนราคาตัวละเท่าไหร่ครับ
มันมาแล้วแต่ไซส์อันนี้ร้อยหกครับ
แถวนี้ร้อยหกสิบ
ครับ
ทั้งอบทั้งย่างนี่ร้อยหกสิบบาทได้ทั้งตัวเลย
ครับ ครับน้ำจิ้มน้ำอะไรพร้อมหมด
ถ้าใหญ่กว่านี้สักนิด
ก็ร้อยร้อยแปด
ก็ร้อยแปดสิบ
อ่า
โลแปดกับโลหกโลห้า
โลโลหกโลห้าโลแปด
ครับ
แล้วแต่ไซส์
ถ้าว่าโลแปดมานี่ขายร้อยแปด
อ๋อถ้าโลแปดโลแปดก็ขายร้อยแปดโลห้าก็ขายร้อยห้า
ขายร้อย ครับ ครับโลห้า
อ๋อโลสี่ก็ขายร้อยสี่อ๋อประมาณนั้นครับขายเป็นเหมือนก็จะเป็นขีด
ร้อยสี่ ขายไปตามตามไซส์มัน
ตามขีดตามไซส์ไป อันนี้ที่เห็นที่หมุนหมุนอยู่นี่คือร้อยหกสิบบาท
ร้อยหกร้อยหกสิบ
แล้วเป็ดนะครับเป็ดราคาเท่าไหร่ครับ
เป็ดสองร้อย
เป็ดสองร้อยบาท
ครับต้นทุนมันมาสูง
โอ้ย โอ้ครับครับไม่แพงไม่แพง สองร้อยบาทนี่ผมว่าไม่แพงนะตัวใหญ่มากเลยนะครับดูครับ นี่สุกหรือยังครับเนี่ย
ยังครับยัง
อ๋อยังไม่สุกนะ แหมถ้าสุกว่าจะซื้อสักตัวนึงนะเดี๋ยวค่อยวนกลับมาครับโอ้โหนี่ครับ
ครับครับได้ได้
แล้วเดี๋ยวสักพักก็จะปิดแล้วใช่ไหม
ไม่ปิดอ่าไม่นี้ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ปิดปิดอบไอ้ตัวเนี้ยสักพัก
อันนี้อบแล้ว
อ๋ออบเสร็จแล้วเหรอ
ตาเครื่องครับเดี๋ยวก็แต่งไฟเลยแต่งไฟราด
อ๋อ อันนี้ต่อไปจะไม่ปิดแล้วก็คือว่าเปิดเปิดแล้วอ่ามันอบไปได้ช่วงหนึ่งแล้วนะฮะกำลังเหลืองแล้วนะครับตอนนี้
ไม่ปิดแล้วเปิดโชว์เลยทีนี้
ขายดีไหมครับพี่ขายดีไหมขายดีนะสาขาหนึ่งขายดีไหม
ครับ ขายดีไอ้นู้นอยู่สองปีแล้วนู้น
สองปี
ครับก็วันปีใหม่สี่ร้อยกว่าตัว
สี่ร้อยกว่าตัวเลย
ครับ
อ๋อแล้วเราคิดไงถึงมาเปิดสาขาสองครับมันขยายกิจการหรือยังไง
ก็ ขยายกิจการเพราะเห็นว่าลูกค้าตอบรับดี
อ๋อตอบรับดี เอ่อสิบกว่าปีนี่อยู่สาขาหนึ่งตรงนั้น
ไม่อยู่กระบี่ก่อน
อยู่กระบี่เหรอ
ครับ
จุดเริ่มต้นเลยอยู่กระบี่
เริ่มต้นอยู่กระบี่
จุดเริ่มแรกของของอ่าไก่ไก่ย่างตัวนี้อยู่ที่กระบี่
ครับครับ
เอ่อเขาเรียกว่าเป็ดไก่หมุนนะอบทรงเครื่อง
เป็นเป็น ครับ
ครับผมอยู่ที่กระบี่กระบี่กี่ปีครับเริ่มต้น
อยู่กระบี่นี่สิบกว่าปี
สิบกว่าปี
ครับพอดีก็มาตั้งกันเยอะเยอะเยอะทีนี้เพื่อนแนะนำมาบอกว่า
อ๋อ ขายกันเยอะที่นี่ขายกันเยอะอ๋อ
ขายกันเยอะ ทีนี้ก็บอกชุมพรนี้ยังไม่มีเลยก็มาลองเปิดดูก็โอเคครับก็ตอบรับดี
อ๋อ ลองเปิดดู ครับ ไอ้นี้เนี่ยถ้าผมว่าถ้ามีส้มตำขายด้วยนะมันเข้ากันเลยนะ <laughs>
เนี่ยคิดคิด ไอ้นี่เพิ่งมาเปิดได้เดือนกว่านี้
อ๋อเพิ่งมาเปิดได้เดือนกว่า
เดือนเดือนกว่า
ก็คือมันจะมันจะสะดุดตาไงครับสำหรับรถที่ผ่านไปผ่านมาเขาเห็นเนี่ย
อ่า แล้วพอกลางคืนนี้พอหกโมงผมก็จะเปิดไฟสว่างหมดเลย
อ๋อเปิดไฟสว่าง
ครับ
มันก็เหมือนกับเป็นจุดเด่นนะ
อ่ามันเป็นจุด
แล้วยิ่งย่างๆแบบนี้คนชอบด้วยโหยน่ากินนะยิ่งคอเหล้าคอเบียร์นะเห็นนะโอ้โห
นั่นแหละกับแกล้มตอนตุ้มหัวน่ะมา <laughs> ตับไม่ทัน
อ่า ได้เป็นกับแก้มโอ้ ผมว่าคิดถูกแล้วล่ะครับทำแบบนี้ดีแล้วฮะก็
เปิดทำมาหมดแล้วแบบขายข้าวขายอะไรมันมั่วจุกจิก
ใช่ใช่อันนี้ขายไปเลยเป็ดย่างไก่ย่างก็ขายแบบนี้ไปเลยนะครับ
ก็
เป็ดเป็ดนี่มีกี่ไซส์ครับเป็ด
เป็ดนี่มันมีไซส์เดียว
ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์นี้นะ
ครับ
โอ้ครับ
ถ้าใหญ่กว่านี้มันหมุนไม่ได้
นะมันหมุนไม่ได้มันเกะกะ
มันเกะกะอันคอเกะปีกปาก
อ่าทั้งปีกทั้งปากหมุนมั่วหมดนะครับอันนี้ใช้ระบบมอเตอร์นะ
มอเตอร์ครับ
ระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับอ๋อนี่ครับระบบเฟืองนะ อ๋อ ไหนไหนไหนมอเตอร์มันตัวเล็กนิดเดียว
เนี่ยมันตัวเล็ก
มอเตอร์นิดเดียวเอง
ครับ
อ๋อใช้มอเตอร์นิดเดียว แบบนี้เราไม่ต้องมาเสียเวลากลับเองนะฮะแล้วก็ไม่ไม่ต้องมาดมควันด้วยนะ
ครับ โอ้ข้าวหม้อแปลง
อ่
หม้อแปลงแล้วเข้ามอเตอร์
มันจะผ่านหม้อแปลง อ๋อ นี่ครับเป็นระบบการหมุนของเขา
อันนี้ที่ปัดน้ำฝนนะ
อ๋อเหรอทำจากที่ปัดน้ำฝนนะครับทำมาดัดแปลงนะฮะ
ครับ
โอเคครับเพื่อนๆครับ ยังไงก็
ครับขอบคุณมากครับ
ยังไงก็มามาที่ชุมพรนะครับ อย่าลืมแวะมาที่ร้าน น้องนูอันนีนะครับ สาขาสองนะครับ อยู่ตรงข้ามกับเสียงโตเกียวพอดีเลยนะครับนี่ครับ เสียงโตเกียวนะตรงตรงนี้เลยนะครับ ก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ ขอบคุณครับที่ ติดตามชมครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ